าวหลายค่ะ เต็มห้องเรียนจั่งซี้คือกัน
นี่ประเพณีกำลัง เอ่อทำ
สารภาพจั่งใด
ทำอิหยังกับอ่า
ใส่ข้าวสาร
ไอ้
บุญหาแก้ว
ชุน อ๋อฝนหาแก้ว <laughs> ฝนหาแก้ว <laughs> ฟังไม่ถนัด <coughs> ฝนหาแก้ว <coughs> โปรยทานโปรยทานแล้วก็โปรยทาน <laughs> แล้วก็เออโปรยทานฝนหาแก้วนะครับกองบุญเพิ่นเป็นตอนซ้อนคักหลายเออเหลี่ยมยาบยาบอยู่อ่าครับเฮ็ดให้บรรพบุรุษอ่าอ่าคนจีนเขาเอิ้นเซ้งเม้งเนาะอันนี้ประเพณีไทยเฮากะประเพณีลาวอ่าประเทศนี้ลาวเพิ่นกะเอ่อเฮ็ดหาบรรพบุรุษของเพิ่นคือกัน เพิ่นเต้าเพิ่นโฮมกันยามใดยามเนี่ยเพิ่นเต้าเพิ่นโฮมกันอีก คนมาเต้ามาโฮมมื้อแลงบ่
มื้อนี้กับมื้อแลงนี่แหละ
มื้อแลง
เช้า
เช้านี้เจ้ามาพี่คนเพิกอันนั้น
ฮะ
คนเพิกเบิดแล้ว มื้อเช้านี่เจ้ามาเพิ่นเลิกแล้ว
อ๋อมันเออ ตอนผมเอ่อมาฮอดเนี่ย
ตอนเที่ยงนี่นะ
เพิ่นไอ้เขาเจ้ากำลังย่างกลับ
เขาเจ้ากลับบ้าน
เขาก็กลับ
แม่นแม่นแม่นเขาเจ้ากลับบ้าน
อืมอืม
เขาเจ้ากลับบ้านส่วนหลาย
ฝนหาแก้ว เออเขาก็ไปตั้งชื่อใหม่คือกันตัวอันนั้นน่ะเอาเฮ็ดฝนหาแก้วเนาะ <laughs> อยู่บ้านเขาพับเป็นเอ่อรูปดงรูปดาวรูปตะกร้อรูปหยังแล้ว เอาเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบใส่อ่าอ่าครับอยู่นี่ประเพณีเพิ่นครับโอ้ยเป็นตอนซ่อน เป็นตอนซ่อนต้นเงินเพิ่นคักนะหลายคักเพิ่นครับผม